สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับมื้อนี้พามากี้เพิ่นมานี่ครับไอ้โกเบน้อยเฮา ไอ้ตัวเล็กมาเล่นกอไผ่ครับมื้อนี้เอากอไผ่ออกก่อนจะถมที่ ดันออกไปเลยดิ ดันออกไปทั้งบุญเลยรถนั่น ไอ้ตัวเล็กครับ มื้อนี้ เล่นปลาได้จังหน่อย ก่อนสิลงดินเนาะ ก็ได้เคลียร์ให้ก่อนครับ อยู่คนละบ้านครับกับไอ้เมื่อวานนี้ โอ้ถือว่าใส่กำลังหลายเติบอยู่ได้ครับ อุ้ย รถน้อยก็กินตามน้อยแล้วครับเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดค่อยแปลงไป เบิ่งอาการรถไปนำครับช่วงนี้เพิ่งเริ่มงานใหม่ เพราะว่าถ้าสิ เอาแบบจวดจ้าดจวดจ้าดโลดกัน บ่ทันไว้ใจครับบ่ทันมั่นใจรถว่ามันสิสู้ได้ส่ำใดเนาะ เดี๋ยวนี้คนขับครับ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มจมแล้วฮ้อนฝุ่นครับแอร์ว่าทันนี้เนาะ แต่ว่ารถสู้อยู่ครับแต่ว่าคนได้เริ่มแล้วยานี่ฮ้อนแล้วเพิ่งเฮ็ดงานมือเดียวก็ได้ โอ้ เสียงมันก็ถือว่าโอเคครับเสียงรถ ความฮ้อนก็ขึ้นปกติครับ ที่ลองๆเมื่อวานนี้ โอ้สิดันเอาเลยบัดนี้ ดันเอาเลยมันก็บ่ไปแล้ว ต่อบักใหญ่นึงเนาะเงาบักใหญ่นึงหุ่น ครับ จอบทำลายแล้วครับวันนี้ ทำลายกอไผ่ ต้นไม้แถวข้างๆผมเดี๋ยวออกไปแล้วครับ เอาเบิ่ง โรงงานที่สองครับวันนี้ ไอ้โรงงานที่สองของ ไอ้คันนี้ครับที่เขาเอามา แถวนี้เอาออกครับเขี่ยออก แต่ว่าเสียรถไถดัน ที่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวหารถไถอยู่ ทีมงานเจ้าคุณปู่ หรือว่าโซ่ ณัฐวุฒิ เป็นยังไงครับ งานกับมีพ่อได้ตักอยู่ครับช่วงนี้ หน้าแรกกับพ่อได้เฮ็ดได้แล่นกันอยู่ดอก นะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หลายเพราะว่าเพิ่งมาใหม่นะครับ เพิ่งเปิดโตใหม่ ไปที่ครับ กอไผ่กอเดียวบนกอหน่อยเลยครับมันหน่อยแต่ข้างบนข้างล่างตอบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าสิงัดออกโหลดมันก็ฟองแล้วต้องขุดรอบๆครับแบบนี้ คนขับเพิ่นก็สิงัดอย่างเดียว มันมาสิงัดขึ้นครับตอบางทีพุ่นแม้เป็นรถใหญ่ก็ขึ้นยากครับแบบนี้ โอ้ระวังบุกี้เด้อเด้อ พื้นที่จำกัดพอด้วยครับจังว่ามันขยับบ่ได้อะ เขาก็ไพ่ตัวเดียวออกมามันก็สิหนี ดันตัวเดียวออกมาครับ ชีวิตที่ยืนน่ะ โอ้ยกอดีกินยากครับกอแรกเพิ่นโลกง่ายครับ ตอนนั้นรับมันหลายครับเมื่อกี้นี่กอเมื่อกี้ถ้าออกมายืนข้างนอกนี่มันสิงัดง่ายผมว่าเนาะยืนอยู่จุดของผมแหละดึงข้างนี้ว่า แต่นี่มันจะดึงเอาอย่างเดียวนี่ ลำบากแล้วครับ เพราะว่าทางฝั่งนั้นมันติดกอไผ่ตัวนั้นเขามาบ่ได้หลายอีก เอาจิ้มเอาครับ เอาเทคนิคซอยเนี่ยจักหน่อย จังได รถมันหน่อย สู้ครับสู้ไอ้เขียว ไอ้ตัวเล็กจอพลัง กำลังมันก็ดีอยู่ครับ เฮ้อระวังบุกยีเด้อเด้อโอ้ แตกได้นะนี่ สายเสยบ่ท่านมั่นใจจะพึ่งดึงแห้งแล้วโอ้ยเนาะ โอ้ยเบิ่ง กอไผ่กินบ่ยากเด้ไอ้กินบ่ง่ายเด้อครับกอไผ่ บ่งานหมูเลยครับงานเลยกอไผ่ ถ้าออกมายืดจุดของผมได้ดีดึงง่ายผมว่าฝั่งนี้มันมี ที่ตำแหน่ง ที่ยืนแล้วก็ขุดกลับขึ้นนี่ตอมันจะออกมา แต่นี่คือเป็นที่ของคนอื่นครับมองนี่เป็นป่ายางเขาบ่ได้ ต้องดึงฝั่งเดียว อ่ะเริ่มออกแล้วครับ สิเบิดแล้วครับบัดนี้ นี่ครับอีกสี่ละ เหรียญนิดนึงครับ อยู่กับแดนพอดีครับตรงนี้ กอไผ่กอนี่ปลูกใส่แดนไว้ นะครับเดี๋ยวนิดเดียวอึดใจเดียวสู้ๆครับ กอไผ่สามกอ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่รถไถแหละครับบัดนี้ สิเขาบอต่ออีกเอาดินมาลงครับบ่ฮู้ว่าสิได้จักเที่ยวแล้วครับอยู่นี่เป็นงานแปลง สิบ่ได้บ่ครับจักร้อยเที่ยว กว้างอยู่ครับประมาณเกือบ น่าจะ เลยเครื่องไรอยู่ครับแต่ว่ามันบ่สูง บ่ได้ถมสูง ได้จักร้อยเที่ยวก็ดีครับ นี่ครับ ไปก็ไปยังเหลือกอนั่นครับบัดนี้กอนั่นครับเริ่มไปแล้วก็ต้นพร้าว แล้วก็สวมเก่า เอาลงแล้วก็ยากมาเก็บอีกเลยครับนี่ กอไผ่นี่ เดี๋ยวเพิ่นสิดันตัวนั้นออกมาเลยครับ มาแล้วครับ พอ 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 มันสิออกแดดเพิ่น มันติดต้นพร้าวก่อน เอาต้นพร้าวออกก่อน มุมแคบ เอาบ่ต้นพร้าวมันออกก่อนนี่ มันสิเข้ามานี่ก็ยากครับนี่ แต่ว่าเลยให้เพิ่นเอาออกก่อน โอ้ เป็นหยังน้อบัดนี้ สองกอผ่านไปครับ เดี๋ยวกอสุดท้าย หาเหลี่ยมหาลายอยู่ นี่เป็นต้นสีเสียดครับเพิ่นว่า ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ เพิ่งเห็นครับ สีเสียดที่เอาไว้เคี้ยวหมาก เป็นต้นแบบนี้เอง โอ้ เล็ดต้นพร้าวอยู่ครับตอนนี้ หาเหลี่ยมเอาออกครับ เอาออกเบิดเหง้า ก็สิดันท่าใดครับ สิดันออกไปทางนอกเลยครับ จักสิได้เนาะ แต่ว่ามันแคบ พื้นที่มันแคบจำกัดหลายครับ น่าจะดันออกไปทางไอ้ส้วมเก่าพุ้นล่ะครับ แต่ว่าพื้นที่มันคือบ่ได้ครับ พื้นที่มันบ่ให้เลย สิดันไปพุ้นบ่ เอ้ย ปั่นแท็กครับ ปั่นแท็ก โอ้ เอามุมในท่านี่แล้ว น่าจะเป็นเงาขาดหรือต้นพร้าว โอ้ เสียง ดังแห้งครับมาอยู่จุดนี้ เดี๋ยวก็ไผ่ก้อนหนึ่งครับแล้วก็ทุบสวมแล้วก็ออกไปบ่อ มาจิทายเบิ่งยาวๆเลยครับสิเป็นจังไดล่ะนี่ ว่าจะจบไอ้เอาต้นไม้ออกนี่แหละครับ โอ้ได้ครับออกไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ กอไผ่ก็ดีละ เอากอไผ่ออกคือจิตเรียบร้อยนะครับงาน สาวครับรถมันเก่าเนาะเฮาเล่นรถเก่าก็ต้องทับใจครับคอยเฮ็ดคอยทำคอยอันนี้ไปก็คือรถใหม่เพิ่นแล้ว แต่รถใหม่เพิ่นก็จวดจ้าดครับเฮาก็ไปตามสภาพคอยอันนี้ไปเดี๋ยวก็ดีเองครับเฮา สู้ไป ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ตามราคาเนาะ ราคารถเงินซ้ำนี่ครับไอ้ราคาเงินล้านเงิน อันนี้เพิ่นมันก็บ่แล้วครับมันก็ตามสภาพ มันเฮ็ดงานได้ซ้ำนี่ถือว่าโอเคแล้วครับถือว่า ผ่านแล้ว ตัวใดมันเป็นเฮาก็ค่อยปรับปรุงไป ถ้ามันดีไปเฮาก็ดีเลยครับถ้ามันดีแล้วก็จบแล้วเฮาก็ค่อยอันนี้ไปเอา ใส่มันแบบคือรถมือใหม่เลยนี่ก็บ่ได้แล้วครับขนาดเพิ่นซื้อมา คันละ ล้านกว่า2 ล้านเพิ่นก็ยังได้ปรับปรุงยังได้ซ่อมครับ เฮาซื้อแค่นิดๆครับ เฮาก็ยัง มันได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเค แบบคันนั้นที่ผมไปเฮ็ดตัวเดินล่ะครับเพิ่นซื้อมาตั้งว่า500,000กว่า เอาไปเฮ็ดงาน ก็ยังได้ปรับปรุงใหม่ครับ ตัวเดินมั่ง เครื่องมั่ง ก็ต้องสู้ครับก็ต้องเฮ็ดเอาคนเล่นรถเก่าบ่คือเล่นรถใหม่ ใหม่ก็ต้องใหม่แท้ครับถ้าอยากให้แน่นอนเนาะ ถ้าเกินๆกลางๆมันก็ บ่ปานใดแล้วครับ ถ้าเล่นไม่แท้นะบ่มีปัญหาครับรถ ถ้าเล่นเกินๆกลางๆนี่ ขึ้นซื้อว่ามือสองจะได้ก็ ต้องมีปรับปรุงครับต้องมีการเฮ็ดการแก้ไขการซ่อม แต่ขนาดรถใหม่เพิ่นยังต้องรับประกันมาครับเพิ่นยังได้นำมาติดตามมาเบิ่งรถเบิ่งล่างนั่นก็ดีครับ มีรถเฮาราคานิดๆหน่อยๆ เหตุการณ์ได้ซับนี่ก็ถือว่าโอเคครับ เหลือมื้อละพันสองพันนี่ก็โอ้ถือว่าเป็นกำไรของมันแหละครับ เหลือจากค่าน้ำมันค่านี่ ไว้ถ้าซ่อมบำรุงเนาะ ไว้เลี้ยงตัวอื่นนำ อย่าไปอ่านเอาหลายครับอ่านเอานิดๆเนี่ยมื้อละพันสองพันอยู่ได้ เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ถ้าที่เอาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมื้อละเป็นหมื่นมื้อละ7-8,000คือเพิ่นก็ว้ายบ่ได้ละครับ เอาก็ต้องเอาตามสภาพรถ อยากกินข้าวโปมครับอยากกินข้าวโปม พอดีกับกอใหญ่คือกันครับเพียงแต่ว่าข้างบนมันบ่หลาย ข้างล่างมันน้อยข้างล่างมันใหญ่ข้างบนมันน้อย ไม้ไผ่ครับตัวนี้ บ่ต้นไม้ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพบกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับเหลืออยู่กอเดียว ฝากเบิกฝากส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับสำหรับช่อง กี้นักขุด ไปแล้วครับคลิปนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ไอ้ตัวเล็ก โกเบโก้ครับ มาร์คทรีในตำนาน เล่นปลาไผ่ครับเล่นกอไผ่ พบกันใหม่ครับคลิปหน้า